ตัดขาดกระจุยแฟนเก่านิ่ม ย้อนแฉอดีต คบซ้อนแล้วซ้อนอีก ไม่เชื่อน้องต่อลูกของพุทธ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านกุดกว้าง ตำบลกุดกว้าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น โดยได้พบกับนายกอล์ฟ อายุ 29 ปี อดีตแฟนที่เคยคบกับนิ่ม แม่ของน้องต่อวัย 8 เดือนที่หายตัวไป นายกอล์ฟกล่าวว่ารู้จักกับนิ่มที่ย่านพระราม 2 ขณะนั้นตนไปทำงานที่กทม จึงได้เจอกัน ก่อนจะตกลงคบหาเป็นแฟนกัน โดยในช่วงระยะเวลา 2 เดือน ก็ได้พานิ่มมาที่ขอนแก่น จนกระทั่งมีผู้ชายที่ชื่อพุทธโทรหานิ่ม บอกว่าเป็นสามี ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีของนิ่ม จึงส่งนิ่มกลับไปกทม ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่คบหากับนิ่มนั้นไม่รู้ว่านิ่มมีสามีแล้ว และไม่รู้ว่าพุทธคือสามีของนิ่ม เพราะนิ่มบอกว่าเป็นพี่ชาย ซึ่งได้มารู้ความจริง ช่วงที่พานิ่มมาที่ขอนแก่น ผู้ชายชื่อพุทธโทรตาม แต่นิ่มไม่รับสาย ตนจึงรับสายแทน พอรับสาย พุทธก็บอกว่านี่พุทธนะ เป็นสามีของนิ่ม และบอกว่าได้แจ้งตำรวจจับตนด้วย โดยกล่าวหาว่าตนเป็นคนขโมยเมียของพุทธมา จึงได้ส่งนิ่มกลับไป ซึ่งก่อนที่จะส่งนิ่มกลับไปนั้นก็ได้ถาม แต่นิ่มก็นิ่งเฉยไม่พูดอะไร เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้ว ซึ่งตอนที่ส่งนิ่มกลับไป ก็ไม่ได้จะอะไรอาวรณ์อะไร เพราะไม่ชอบยุ่งกับเมียของคนอื่น ลูกเมียคนอื่นไม่ยุ่งอยู่แล้ว และถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีสามี ก็คงไม่คบกับนิ่มเป็นแฟน นายก๊อฟกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาตนเคยเห็นนิ่มแอบคุยกับพุทธทุกวัน ซึ่งก็รู้แต่ไม่ได้พูดอะไร เคยถามแต่นิ่มก็ไม่พูด ตนก็ไม่พูดอะไรเพราะไม่ชอบเซ้าซี้ใคร ในส่วนที่บอกว่านิ่มคบผู้ชายหลายคน เรื่องนี้ยืนยันว่าเป็นจริง ส่วนตัวที่พบเจอมีครั้งหนึ่ง เคยไปส่งนิ่มตอนที่พุทธมาตามตัวนิ่มกลับ พอส่งกลับไปแล้ว ตนก็โทรหานิ่มกลัวว่าพุทธจะทำร้ายนิ่ม ก็ได้โทรหาและสอบถามว่าพุทธได้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ปลายสายที่ได้ยินนิ่มอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่พุทธ กลายเป็นว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีก หลังจากนั้นก็ตัดขาดการพูดคุยกับนิ่มไป พร้อมทั้งหักซิมทิ้ง ขายโทรศัพท์ทิ้ง และมีครอบครัวใหม่แล้ว ในส่วนที่พุทธขู่ว่าจะดำเนินคดีนั้นไม่ได้มีตำรวจเรียกไป หรือมีการดำเนินคดีแต่อย่างใด และก็ไม่ได้ติดต่อกับใครอีก รวมทั้งนิ่มด้วย กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาที่บ้าน พร้อมกับเล่าเรื่องของนิ่ม ตามที่ปรากฏเป็นข่าวในขณะนี้ให้ฟัง สอบถามเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งว่าใช่ลูกของพุทธหรือไม่ ซึ่งส่วนตัวมองแล้วไม่น่าจะใช่ลูกของพุทธ เพราะเขาโครงหน้าตาไม่เหมือนกัน และไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใคร เพราะนิ่มคบหลายคน ซึ่งตนตัดขาดแล้วก็ตัดขาดไป จนกระทั่งตำรวจมาหาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถอดรหัสคำสารภาพวิเคราะห์พฤติกรรมนิ่ม ลูกหาย 20 วัน ทำไมเพิ่งเปิดปาก ภายหลังจากนางสาวนิ่ม แม่หนูน้อยวัย 8 เดือน รับสารภาพว่าได้นำลูกชายไปวางไว้ยังจุดใกล้แม่น้ำท่าจีน ใกล้กับกอไผ่เนื่องจากกลัวความผิด โดยอ้างว่าเพราะทำลูกหล่นตกพื้น จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการค้นหาภายในคลองท่อ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านพื้นที่ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เพื่อหาร่างแต่จนล่าสุดพบแค่ผ้าอ้อมเด็ก เจ้าหน้าที่ได้เก็บไปพิสูจน์หลักฐานต่อไป ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังดร.ตริน โพรักษานักอาชญาวิทยา ด้านพฤติกรรมและจิตวิทยา อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ถึงคำรับสารภาพของแม่หนูน้อยวัย 8 เดือน ดร.ตริน ให้ความเห็นว่าลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพของแม่เด็ก 8 เดือน ซึ่งอายุแค่ 17 ปี การให้ข้อมูลวกไปวนมาแสดงให้เห็นว่าอาจจะมีความกดดัน ทุกข์ใจ หรือข้อกังวลที่ทำให้ต้องโกหก อาจจะช่วยปิดบัง ช่วยคนที่รัก หรือเหตุผลอื่นๆ ทั้งนี้คำรับสารภาพเป็นแค่ข้ออ้างเบื้องต้น ยังไม่เจอตัวเด็ก จึงยังไม่สามารถตอบได้ว่าคำให้การจริงหรือเท็จ ซึ่งการรับสารภาพหลังเกิดเหตุมานานกว่า 20 วันแล้ว สามารถเติมแต่งได้ไม่เหมือนตอนแรกที่เหตุเพิ่งเกิด ซึ่งจะตอบด้วยอารมณ์ ความคิด ความรู้จริงๆ แต่หากถามตอนนี้สามารถใส่รายละเอียดให้เรื่องน่าเชื่อถือขึ้นได้ โดยหลักจิตวิทยา การทำงานของสมองของมนุษย์ คนที่โกหกจริงๆ จะไม่สามารถไล่เรียงเหตุการณ์ย้อนหลังได้ เช่นถอยมาจนถึงวันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ ทั้งนี้มีหลักฐานว่าเด็กเป็นไข้ ไปสถานีอนามัย ก่อนเกิดเหตุ เป็นไปได้ว่าหากเด็กไข้สูง อาจจะเสียชีวิตเอง หรือทำตกพื้น หากเจอศพก็จะบอกได้ว่าน้องเสียชีวิตอย่างไร ขณะที่พฤติกรรมของมนุษย์หญิงกับชายต่างกัน ในอาชญากรเช่น ฆาตกรต่อเนื่องผู้ชาย มักจะใช้อาวุธปืนเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนอันดับสองคือทำให้ขาดอากาศหายใจ ทั้งบีบคอ ใช้หมอนกด ถุงคลุมหัวและ 3 คือการแทง ส่วนอันดับสุดท้ายคือวางยานิยมน้อยสุด แต่ผู้หญิงมักลดการปะทะกับเหยื่อ จึงนิยมวางยาพิษ ส่วนพื้นที่ก่อเหตุมักจะใช้สถานที่ที่คุ้นเคยเช่น บ้านหรือที่ที่ตัวเองรู้เส้นทางเข้านอกออกในได้ และตามสถิติ ผู้หญิงมักจะฆาตกรรมคนใกล้ชิดเช่นลูก มากกว่าเพศชาย ที่มักจะฆ่าคนแปลกหน้า ซึ่งเหตุผลที่ฆ่าของผู้หญิงส่วนใหญ่ เป็นเรื่องของความรักและผลประโยชน์ ส่วนตัวมองว่าหากจะหาเบาะแสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นควรไปในสถานที่ที่แม่เด็กมีความคุ้นเคย กู้ภัยงมพบเจอบางอย่างในน้ำคดีน้องต่อ จากกรณีน้องต่อวัย 8 เดือน ที่สูญหายออกจากบ้านพักในพื้นที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมโดยยังไม่รู้ชะตากรรม ขณะที่ทีมค้นหายังไม่ลดละความพยายาม ในการติดตามตัวหนูน้อย และทีมตำรวจได้เร่งสอบสวนหาเบาะแสและหลักฐานต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงการคลายปมการหายตัวให้ได้มากที่สุด โดยเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.หินมูล ลงสำรวจบริเวณแนวตามแนวริมตลิ่ง ปากคลองท่อ และแนวริมตลิ่งแม่น้ำที่ตัดออกสู่แม่น้ำท่าจีน เพื่อหาวัตถุพยานหลักฐานคดีน้องต่อวัย 8 เดือน จนถึงตอนนี้ก็ยังไร้วี่แวว ล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.หินมูล 4 นาย ได้ลงค้นหาตามแนวริมตลิ่งคลอง จากจุดที่นางสาวนิ่มแม่เด็กให้การว่าโยนน้องต่อลงแม่น้ำออกไปประมาณ 1 กิโลเมตร ซึ่งจากการค้นหาพบเสื้อเด็กแขนยาวสีดำ ก่อนจะนำส่งให้ตำรวจส่งพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งว่าเสื้อดังกล่าวตรงกับดีเอ็นเอน้องต่อหรือไม่ โดยพิธีกรได้ถามตำรวจว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเร็วไปไหมผู้การแต้มตอบว่าผมว่าเร็ว เพราะเป็นคำพูดของผู้ต้องสงสัยจะคิดว่าเป็นผู้ต้องหาคดีให้การเท็จอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราจะไปเชื่อคำให้การโดยไม่มีพยานหลักฐานสนับสนุน มันจะพลาดได้ ถ้าเกิดเด็กยังมีชีวิตอยู่ มันจะมีปัญหาทันที คุณไปแจ้งข้อหาได้ไง ไปทำให้ตายโดยประมาทเจตนาฆ่า ถ้าเจอเด็กขึ้นมาอย่างที่อาจารย์ปรเมศพูด ผมคิดว่าการแจ้งข้อหาเร็ว อย่าคิดว่าคนสนใจแล้วจะตัดเป็นประเด็นจับกุมได้แล้ว อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวจะมีปัญหา เขาจะมาดูถูกองค์กรตำรวจอีก อาจารย์ปรเมศกล่าวว่ามองว่าเร็วไปนิดนึงเหมือนกัน การจะแจ้งข้อกล่าวหาต้องมีพยานหลักฐาน ตามสมควรที่น่าเชื่อถือแต่เราก็ไม่รู้อีกนะ สำนวนตำรวจผมไม่ทราบ แต่คำรับและคำให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ฟังแค่นี้ก็รับฟังเป็นพยานหลักฐานไม่ได้ เพราะร่างเด็กเราไม่รู้เลยว่ามีหรือไม่มี พิธีกรถามว่าถ้าแจ้งข้อกล่าวหาเร็วเกินไปจะทำให้เกิดความยุ่งเหยิงเพราะไม่รู้เสียชีวิตจริงหรือเปล่า ถ้าแจ้งข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย วันดีคืนดีเด็กคนนี้ยังไม่ได้ตายต้องทำยังไง ผู้การแต้มกล่าวว่าเอาจริงๆ เขาก็ต้องสั่งไม่ฟ้อง แต่กระบวนการอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ก็ย้อนไปคดีเก่าๆ มันเสียไง ไม่ได้ประโยชน์ ต้องทำการสืบสวน หาหลักฐานเช่น เขารับปากว่าฆ่า หรือทำร้าย หรือตก คุณก็ต้องไปหาหลักฐานประกอบ เขาอาจมีก็ได้ นิติวิทยาศาสตร์จะไปเก็บตรงนั้นได้ไหม หายไปยังไง หรือบอกเขาไปทิ้งตรงนี้ ตรงนั้นมีสภาพยังไง ถ้าเจอตรงกันก็น่าเชื่อได้ว่าทิ้งตรงนั้นแต่ถ้าทิ้งตรงนั้นไปดูเลย แล้วเอามาสอบอย่างนี้ไม่ได้ พิธีกรถามว่าคราบเลือดที่ปรากฏปริมาณมากพอที่จะสันนิษฐานเป็นอย่างอื่นได้ไหม ผู้การแต้มกล่าวว่าต้องไปดูว่าคราบเลือดเป็นของเด็กหรือไม่ คราบเลือดเกิดจากอะไรสมมุติตกไปแล้วเลือดกำเดาไหล เลือดอาจติดตามตัวพ่อแม่ แต่ก็สันนิษฐานได้ว่าเลือดเป็นของเด็กอาจเป็นมูลสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เด็กเสียชีวิตก็ได้ มูลนิธิกระจกเงาลงคำสัมภาษณ์แม่เด็กลักษณะว่าไม่เคยมีความฝันตอนเด็กเลย คิดว่าพอทำงานเลี้ยงตัวเองได้ ไม่เคยคิดไปไกล ดูความเป็นอยู่ของที่บ้านคิดว่าไปถึงตรงนั้นไม่ได้หรอก เกิดมาไม่เคยมีบ้าน พ่อรับจ้างเฝ้าบ่อปลา ไม่มีเพื่อนสนิท ถูกบูลลี่ทั้งคำพูดและการกระทำต่างๆนานา เพื่อนทำให้รู้สึกเหมือนอากาศ ไม่มีตัวตน ทำอะไรคนเดียว อยู่ตัวคนเดียว แทบไม่เคยกอดแม่ แม่ไม่เคย แสดงความรักต่อกันแม่หูตึง พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง อยู่กันห่างๆ จนแม่ล้มป่วยติดเตียง ก็พาไปกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล หนูรักพ่อแต่ไม่ชอบเวลาพ่อกินเหล้าแล้วโวยวาย หนูร้องไห้บ่อยมาก หยุดก็ต่อเมื่อเขาเลิกทะเลาะกัน จนโตก็ชาชิน ชินแบบเจ็บปวด บ้านไม่มีความสุขเลย ความสุขของหนูคือการออกมานอกบ้าน ตั้งแต่มาอยู่กับสามีต่างๆนานา การออกมาถ่ายทอดแบบนี้เขาพยายามบอกว่าแม่เด็กเป็นเยาวชน 2 มีบาดแผลในใจ ถามอาจารย์วรสเรื่องนี้มองยังไง นายแพทย์วรสตอบว่าผมได้อ่านตั้งแต่เมื่อวานเป็นเนื้อหาที่ดี แสดงอีกด้านหนึ่งที่อาจไม่ได้มองเห็น ตอนแรกเรามองที่ตัวคดีเป็นหลัก มีความโกรธแค้นในสังคม แต่พอได้อ่านบางเรื่องมีมุมมองหลายด้าน ที่เห็นคือมีการถกเถียงกันเยอะว่าเราควรมีความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ กับกรณีแบบนี้ตัวผมเอง คิดว่าเด็กที่ต้องประสบเหตุการณ์แบบนี้ เรื่องราวในอดีตเราสามารถเห็นอกเห็นใจได้ แต่มันคนละเรื่องกับยุคปัจจุบัน ปัจจุบันเรื่องที่เกิดสังคมมีความงงสับสนวุ่นวาย เราอาจไม่ต้องเห็นอกเห็นใจ แต่เราเข้าใจว่าทำไม คนคนหนึ่งมาถึงจุดนี้ได้ บางคนเปลี่ยนเป็นความเข้าใจแทน แต่ความเข้าใจไม่ได้แปลว่าเรารับได้นะ แต่เข้าใจว่าคนนี้เขามีความเสี่ยงที่จะมาก่อเหตุแบบนี้ได้